สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอม TW Auto นะครับนะจดจำรุ่นจดจำภาพจดจำราคาไว้เลยนะครับตัวนี้นะวันนี้ที่ผมเอามาโชว์นะครับนะเป็นรุ่น ยางตระกูล SUV นะครับที่แพงที่สุดนะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆจะไปเห็นนะครับในรถนะครับของตัวเองก็ดีนะครับหรือรถที่เพื่อนๆเล็งไว้จะซื้อก็ดีนะครับได้เตรียมตัวทำการบ้านว่าต่อไปเองเนี่ยนะครับตัวยางรุ่นนี้นะครับแบรนด์นี้นะครับเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะโดนเงินในกระเป๋าเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของยางตระกูลสาย SUV นะครับเป็น michelin นะครับตัวนี้เลยนะครับ michelin นะครับเป็นแบรนด์ michelin นะครับรุ่น Latitude Sport 3เพื่อนๆนะครับจดจำรุ่นนะครับจดจำหน้าตามันนะครับตัวดอกยางเป็นอย่างนี้นะครับนะจดจำไว้ให้แม่นนะครับเป็นแบรนด์ michelin นะครับตัวนี้นะครับแบรนด์ michelin นะครับ รุ่นนะครับ Latitude Sport 3 Latitude Sport 3นะครับจดจำแบรนด์จดจำรุ่นนะครับจดจำหน้าตานะครับลักษณะหน้าตาของดอกยางออกแบบมาอย่างนี้นะครับเป็นยางที่ดีที่สุดนะครับที่ใครต้องการนะครับ performance นะครับนุ่มเงียบหนึบเหนียวนะตัวนี้ครบนะครับแต่ต้องจ่ายแพง ต้องจ่ายแพงนะครับต้องจ่ายแพงบอกก่อนนะครับต้องจ่ายแพงแน่นอนนะครับถ้าใครมีอยู่ที่ติดรถนะครับนะหรือกำลังจะเล็งซื้อรถใหม่นะครับนี่นะครับก็จดจำรุ่นนะครับเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับจดจำรุ่นเลยนะครับ นะ Latitude Sport 3นะครับแบรนด์ michelin นะครับตัวนี้ สำหรับไซส์นี้นะครับเป็น 295 35 21 นะครับตรงนี้นะใส่รถนะครับก็จะมีเบนซ์ GLE นะครับนะ Porsche Macan นะครับ Porsche Cayenne นะครับตัว BM X5 และก็ X6 นะครับเพื่อนๆไซส์นี้นะครับตัวนี้นะครับอยู่ราคา range ๆนะครับอยู่กลางๆนะครับไม่รวมอาจจะไม่รวมค่าติดตั้งนะครับค่าธรรมเนียมนะครับค่ารูดบัตรเครดิตหรือค่าบริการหลังการขายนะครับอยู่ประมาณ 15,000 ต่อ1เส้นนะครับผมจดจำไว้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับอยู่ในรถตัวเองก็ดีนะครับหรือกำลังจะซื้อรถก็ดีนะครับหรือไปเจอรถของเพื่อนๆของเพื่อนอีกทีก็ได้นะครับนะตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้คุณสมบัติตามนี้นะครับก็คือ นุ่มเงียบหนึบเหนียวนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนรุ่นที่มันลดลงก็ได้เพราะตัวนี้ค่อนข้างจะราคาสูงที่สุดในบรรดา SUV นะครับผมยังไงนะครับมีอะไรติดต่อสอบถามได้ที่ TW Auto นะครับยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อยางโช้คเบรกนะครับนะช่วงล่างต่างๆนะครับยิ่งรถยุโรปเนี่ยเราถนัดแน่นอน run flat หรือไม่ run flat นะครับผมบ๊ายบาย